ห้าราศีการเงินดีมีโชคลาภก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีการเงินปรับเปลี่ยนมีโชคลาภได้แก่ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม การงานดวงชะตาถือว่าดีโดยเฉพาะในเรื่องหน้าที่การงานช่วงที่ผ่านมาคุณเหมือนตึงๆมีอะไรจุกอกแต่พูดไม่ออกแต่ในช่วงนี้อุปสรรคเหล่านี้จะคลี่คลายแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแต่ต้องใจเย็นๆเพราะข่าวดีจะปรากฏขึ้นในไม่ช้าการเงินมีเกณฑ์จ่ายหนักจ่ายบ่อยจะหลีกเลี่ยงก็ไม่ได้เพราะแต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้นความรักคนมีคู่ความรักจืดจางโดยไม่รู้ตัวคนโสดช่วงนี้ในใจคิดแต่เรื่องทำงานสร้างตัวและมีเรื่องให้จัดการมากมายจนไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องความรัก ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมการงานอุปสรรคปัญหาในชีวิตเริ่มน้อยลงความสำเร็จก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่จะติดอยู่นิดนึงตรงที่คุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองคันจะไปไหว้วานคนอื่นก็ได้แต่ไม่เต็มที่การเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรือมีปัญหาอยู่ก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือความรักคนมีคู่แม้ว่าจะเป็นความรักแบบมินิมอลคือรักแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่หวือหวาแต่อยู่ด้วยกันก็อุ่นใจดีคนโสดความรักค่อยๆก่อเกิดขึ้นในใจแบบที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบสุดๆที่ผ่านมาเหนื่อยมากอุปสรรคเยอะแยะจนท้อใจไปหลายรอบแต่ในช่วงนี้แต้มบุญทำงานเลยทำให้มีข่าวดีเกิดขึ้นแนะนำให้คุณทำบุญถวายผ้าห่มองค์พระประธานเพื่อเสริมดวงการเงินเรื่องงานและเรื่องเงินถือว่าดีแบบควบคู่กันไปสิ่งดีๆและโชคลาภกำลังจะเข้ามาความรักคนมีคู่คุณและคนรักจะเข้าใจและรักกันมากกว่าที่ผ่านมาคนโสดเมื่อดวงความรักทำงานต่อให้คุณอยู่เฉยๆความรักก็มาเอง ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์การงานในช่วงนี้มีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องทำให้คุณต้องเหนื่อยมากพอสมควรเวลาคุณทำงานเสร็จเผลอแป๊บเดียวก็มีงานใหม่เข้ามาให้คุณทำอีกแล้วการเงินรายจ่ายช่วงนี้เยอะพอสมควร แนะนำให้คุณทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำเพื่อเสริมดวง ความรักคนมีคู่ ความจริงก็รักกันอยู่มากมาย แต่การกระทำบางทีก็สวนทางกับความรู้สึก จนทำให้ความรู้สึกของอีกฝ่ายเบาบางจางไป คนโสดมีคนเข้ามาในชีวิต แต่สถานะยังไม่มีความชัดเจน ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม การงานในช่วงนี้ ชาวราศีเมษต้องเหน็ดเหนื่อย ทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนัก ซึ่งสุดท้ายจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี การเงินชาวราศีเมษสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก แต่จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายมากเช่นกัน ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์จืดจางตามกาลเวลา ทางที่ดีคุณควรหาโอกาสใกล้ชิดกับคนรัก เพื่อกระชับความสัมพันธ์ ก่อนที่ความรักจะห่างเหินเกินกว่านี้ คนโสดยังมีเกณฑ์ได้พบรักแท้ที่คุณตามหาเสียที อย่างมากก็มีแค่คนคุย คนที่คบกันจริงจังนั้นยังไม่มี หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ